กดไลค์
กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
เย้
มาวันนี้มานี่แปลกๆ
อะไร
ไม่รู้ไง
ถุงสุ่มหมวกเหรอ
ก็ไม่รู้ไงว่าเป็นอะไร
เราจะมาเปิดถุงสุ่มกัน
ไหนดูหน้าตาถุงสุ่มซิ
ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าซื้อมาจากที่ตึกเหลืองอากิฮาบาระ
อ๋อ
เหลือสามถุงสุดท้ายโอ้โห
ไหนไหนขอดูหน้าตา
ไหน
ส่งไวอย่างกับโกหก
หน่อย
เอ๊
มันคือถุงสุ่มเหรอของเล่นปะ
อาหาร
ของเล่น อ่ามีทั้งหมดสามถุง
อ่า
เปิดทีละถุงไป
อากิบะเหรอ
ใช่อากิบะครับอันนี้อากิบะ
เหมือนจะเป็นแบบ
ปลาดิบป่ะ
ไม่น่าจะเป็นของเลยปลาดิบคงแบบ
คือเขาแปะไว้ไงที่เห็นรูปอะเขาจะแปะไว้แล้วก็โดนลอกออก ก็มาลุ้นกัน
หลินว่ามันเหมือนเป็นของใช้ของดื่มอะของกินอะ
แต่ถุง
ที่กินได้อะ
ทุกครั้งอะถุงมันจะขาวใช่ป่ะ
เออ
ใช่
ถุงมันจะแดง ถุงมันจะเดินเงินเงา แต่ครั้งนี้ถุงมันสีแปลกๆ
อันนี้ดูอร่อยอ่ะ
ดึงเลยแควกเลยเออ
เอามาส่งมา
โอ้
อะไรอ่ะ
ของกินได้เลยอ่ะ
โหยโห อันนี้คุ้มสุด
มาใส่มาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ๆอ่ะทีละชิ้นก่อน
ถุงอะไร
ของกิน
คืออะไร อ๋อ
บัตบอล
บาสบอล
อ๋อที่มันคลิปนั้นไงที่ระเบิดมาปุ๊กเลย
ชิ้นแรกบัตบอล นะ
อ่ะ
อ่ะมาต่อมาเลย
เพื่อความ
บาสบอลรูปตัวนี้นะน่าจะเป็น
เพื่อความว่องไว เดี๋ยวเราจะไปกันยาวๆเร็วๆเลย เพราะเนื่องจากว่ามันจุกจิกมาก
มา
เฮ้ย เวเฟอร์ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอ่าไอดอลชายเนาะแต่นี่มันเหมือนเป็นแบบ
อ่า
แนวการ์ตูนแฟนตาซีด้วยแล้วเหมือนเขามีโปรเจกต์เป็นเกมมือถือด้วยนะคะอันนี้
อื
อืมของดิสนีย์
ม
Japan เท่านั้นนะ
โอ
Disney Japan Only
้ นี่ไงนี่ไง
ใช่ค่ะ
นะ
อือหือ
บอลเพื่อความรวดเร็ว
ไปต่อ
มันไม่ได้จบแค่นี้
หล่อมาก
เยอะมากลูกเอาไปเลยเรียงทีละอันตอนนี้ต้องเร่งความเร็วนะ
อะ
เพราะว่ามีสามถุง
เดี๋ยวเอ้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อันนี้ตอนแรกหลินนึกว่าดีใจแล้วนึกว่ามาเป็นอาหารของ
นึกว่าเป็นอาหาร มันเป็นถุงนะครับเป็นซอง
ถุงร้อนปะ
ไม่ใช่ถุงร้อนอะถุงใส่ของเฉยๆอะ
อ๋อมีราคาเย็นบอกด้านข้างด้วยเนาะ
โอ้เสียใจ
เอ้ย
อันนี้อะไรวะถั่วอ๋อเดี๋ยวเอ้ย Dragon Quest นี่นะอ๋อเป็นพวก item ใน
แล้วก็เท
Dragon Quest หลิน
อ๋อ
ใช่อ่ะไปต่อเลย
แล้วกินได้ใช่ไหม
นี่ไง
ไปต่อเลย
อยาก
นี่ไง
ครับอ่ะ
กินอ่ะ
อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอ่ะนี่นะครับ item พวกนี้นะครับปึ๊บ
โอ้โหหวา
อ่ะไปต่อ
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ของดีนะเนี่ย
อ่า
อันนี้เรื่องอะไรครับลินลินรู้
อันนี้ Kingdom Kingdom Hearts ครับ
ป่ะ
ใช่
เป็น คอลเลกชันไม่ใช่ Bath Bomb ใช่ไหมข้างในน่าจะเป็น figure พวกนี้เลย
เป็นตัวเป็นเป็นตัวที่เป็นแบบสุ่มอ่ะ
โอ้
เออ
สุ่มๆนะครับ
แล้วมันเอาตัวละครจากของดิสนีย์อ่ะมาลงอยู่ในนี้ด้วย
ใช่คือเป็น Kingdom Hearts อะหลิน
มีมาเลฟิเซนต์มาด้วยอ่ะ อุ้ยน่าเปิด
อืม
นี่ของดี
อ่ะเราดูอย่างอื่น
โอเค ไปต่อ
กรีดการมาก
ต่อก่อนมันเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าอันนี้หลินว้าวกับพี่
อ่ะไป
เฮ้ยนี่อัลตรอนครับ
ไปเลยไปยาวๆลินโอ้โห
น่าจากอเวนเจอร์นะครับอันนี้ของแท้เปล่าวะเนี่ย
แถแถหมดของญี่ปุ่น
มาเวลเฮ้ยของแท้นี่ได้นะเนี่ยอันเนี้ย
นี่นี่ เรื่องเดียวกัน
อัลตรอนโอเคไป
นี่เรื่องเดียวกัน
อันนี้อะไรนะ เรื่อง
อะไรนะ
โทโทโตโตโรเออ
โตโตโร
เออ อันนี้ก็เป็นพวกตะเกียบนะ
ตะเกียบไม้
จากเรื่องนี้หมดเลยนะคะ
เออใช่อันนี้
อ่า
อ้าวโหนี่พี่วางเรียง
นี่อันนี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งพวง
พวงกุญแจ
วางนี่วางเรียงต่อให้หลินวิวิวายต่อเลยเนี่ย
กุญแจครับ โอ้ย
เอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ถุงนี้นี่กรีดกราดมากอ่ะ
ใจเย็นนะ
เฮ้ย
ไปไปเรื่อยๆอ่ะดันดันให้หลินกรีดไปเรื่อยๆ
ครับนี่โตโตโร่เหมือนกันครับอันนี้ กูนี่รีบเลยเนี่ย อันนี้เป็นอันนี้เข็มกลัดครับโตโตโร่ครับ ไปต่อมาอันนี้ไม่แน่ใจเรื่องนะครับนี่โอ้โหกุญแจเหมือนกันครับ
โอ้โห นี่ ไปดูจอใหญ่ดิโอ้โหจอแบบเรียง
ใช่
เออ
ของแบบ
อันนี้
เฮ้ย อันนี้เหมือนที่ใส่น้ำบัตรเลยอะ
ใช่ใช่เป็นที่ใส่นามบัตรหลิน
อือหือ
ไม่แน่ใจเรื่อง
ช่างมันเถอะ ถ้าไม่แน่ใจก็ไปต่อพี่โบ
สตูดิโอจีบีด้วยอ่ะ
พี่โบเตรียมของไว้เยอะเลย
มันเป็นของสตูดิโอจีบีไงหลิน
อ๋อ
ใช่เนี่ยไม่แน่ใจเรื่องนะ
ไม่แน่ใจเรื่องไม่เป็นไรปะต่อ
สตูดิโอจีบีแบบว่าของดีแน่นอน
อ่ะมีอันนี้ด้วยมีนี่มาอีกซองหนึ่งเสริมอีก
อ่ะอันนี้เพิ่มเสริมมาอีกซองนึงนะคะ
อ๋อนี่มีเพิ่มอีกเป็นสามซอง
เขาให้มาสามซอง
อันนี้กระเป๋าแมวหลิน
เฮ้ย อันนี้กระเป๋าแมวกวางของดีมาก
อืม
โอ้ยฉันชอบ เอาไปเก็บแบบ
กระเป๋าแป๊กๆอ่ะแบบเปิด
คือ
ใส่เหรียญ
อ้าปากเลย
อยากจะพูดว่าอะไรป่ะมันคุ้มมากเลย
เยอะเหรอ
อ่ะ
มันเยอะมากยังไม่จบนะ
เฮ้ยปิกาจูสายไฟนอนทับสายไฟตัวนี้ข้างลายสุ่มป่ะ
ส้ม
สุ่ม
โอเค
ไปก่อน
เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้ย อันนี้คอลเลกชันเจ้าหญิงดิสนีย์แน่เลยขอหันด้านข้างสิ
นี่อะไรอ่ะ จริงเหรอ คิมมี่คิมิ
โอ๊ย ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ของดิสนีย์นะคะเป็นงาน
นี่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 
art ของแบบกล่องสุ่มอ่ะ อันเนี้ย อืมมันก็จะมีลายตามหน้ากล่องนี้
โอ้มีแรนดอมสุด
ตอนแรกคิดว่าเจ้าหญิงดิสนีย์แต่ไม่ใช่
โอเคอันนี้
ข้าว ข้างในน่าจะสุ่มเนื้อข้างในปะ เหมือนกาชาปองเลยอ่ะ
อ๋อกระชับปองเนื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เหมือนกาชาปองที่สุ่มข้าวหน้าที่แบบข้างในไว้อ่ะ
ค่อยว่ากันอีกทีมั้ยต่อเฮ้ย
อ่ะมานี่แค่ถุงเดียวนะ
เลโก้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รถเหล็กโทมิก้า
โทมี่
โอมิก้าเหรอ
เปิดสิเปิดเปิดเปิดจอเปิดจอได้เปิดด้านหน้านี้ได้โทษนะ
ของงานโทมี่ เฮ้ย
เปิดเปิดฝา
โอ้ย
เฮ้ย งานโทมี่ดีมากของดิสนีย์แลนด์มีพวงกุญแจรถด้วยอ่ะ อันนี้ดีมาก แล้วเป็นของโทมี่แท้ด้วย การที่มาคอลเลกชันนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าลินก็เก็บของโทมี่ไว้อยู่
คือราคาเราก็รู้ๆกันอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่ะ โอ้ แล้วโทมี่ไม่ได้เขาไม่ได้ให้มาแค่กล่องรถแค่โทมี่กล่องเดียวนะ
เฮ้ยหนักแล้วทุกคนอันนี้คือน่าจะเป็นเหล็กอ่ะเออหนักหนักมาก
เหล็ก
อ่ะพี่พี่บอลดูนี่ด้วย
โทโทมี่อีกแล้วเหรอ
โทมี่หมดเลยค่ะในนี้
เฮ้ยโหงานหนักมากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นชื่ออะไรนะ Modern Duck ปะ
เงินมันเป็นรถเหล็กครับมันเป็นรถเหล็ก
แม่
โดนันดักโดนันดัก
โดนัลดัก
โดเดนดักเออ
อันนี้กรีอันนี้โดนัลดักอ่าอันนี้กริมใช่ไหม
โอ้ ใช่
อ่า
อ่าอันนี้วูดดี้
วูดดี้
โห
อ่า
มาหมดเลยอ่ะ ของดีมากเลยอ่ะ
น่าร
รถันี่คือหลินซื้อทีนี่หลายร้อยเลยนะห้าหกร้อยอ่ะอืม
ก อันนี้มาอีกแล้วครับโตโตโร
อืมนะตะเกียบ
นี่เข็มกลัดครับหมดแล้วเหรอพี่โบ
โอ้โห ไม่ใช่ใช้คำว่าหมดแล้วหรอ แต่มันเยอะมาก
ยังไม่หมดถุงแรกเหรอ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
นี่ถุงแรก
ชื่ออะไรนะ
อ่า
โบ โบกี้ปะ
โบนี่โบโบโบกี้
โบเฉยๆ
นี่โบเออ
เออ โบ
เป็นเล่มไปแล้วโบ
โบปี๊บ
อ่ะ
ปี๊บ
อ่ะ
ถุงนี้พอใจยังหลินแค่นี้
ใช่
เฮ้ยโอเคแล้ว happy แล้วสี่พันห้าพันเนี่ย
เฮ้ย อันเนี้ยดีมากเลยอะพอใจแค่เนี้ย
สี่พันห้าพันเยน
จริงๆก็พอใจตั้งแต่ตรงนี้แล้วอะเอาตรง
มี
มีเหรอ
เฮ้ย
หิว
เสื้ออะไร
เดี๋ยวพี่โบพี่โบ
เฮ้ย
ขอเปิด
ดราก้อนบอลแท
ใจเย็นขอดูก่อนใจเย็นขอดูก่อน
้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่โบ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสื้อไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อ๋อ Japan Bottom T-shirt
พี่บอลเขานึกว่าขนมเหรอ
ของดราก้อนบอล
โอ้
มาพี่บอลมาให้พี่โบเปิดนึกว่าขนมเหรอ
อ่ะไป เออ
พอเมื่อกี้จะเปิดปุ๊บบอลอืมอย่านะ
โอ้ย
เปิด
ของดีมาก
นี่เสื้อไซส์ M ครับตัวนี้นะก็โอ้เป็นเสื้อนะประมาณนี้
โอ้ขอโทษนะ
โอ้อ๋อเป็นเสื้อลายสถานที่โตเกียวครับที่โตเกียวสถานที่ท่องเที่ยว
ลายอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วก็มีดราก้อนบอล
ใช่
มีตัวเขาชื่อว่าอะไรนะตัวนี้
อ๋อเอ้ยเกียวโตเกียวโตพี่โบ
อืมเกียวโต
เกียวโตเกียวโตน่าจะเป็นลายนี้เลยนะ
ใช่
นะเดี๋ยว
ใช่ไหม ใช่ครับ
ไซส์ M เนาะ
โทษนะขอดูหน่อยใช่เป็นลายนี้เลยครับเสื้อลายนี้เลยเออเสื้อลายนี้เลยลายลายหน้ากล่องเลย
ค่ะ มา
เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยจริง เรายังมี
อาบอล
อันนี้แค่จบหนึ่งถุงนะ
กองกองไปก่อนถุงแรก
อันนี้จบถุงแรกหรือว่าครบสามถุงแล้ว
ถุงแรก
เฮ้ย ของเยอะมาก คุณผู้ชม
อ่ะ ถุงที่หนึ่งจบไป
คิดว่าจะซ้ำกันไหม
คิดว่าน่าจะ
น่าจะคล้ายๆแหละ
คล้ายๆ
แต่แบบไม่ซ้ำเหมือนกัน
เอามาลองดูขุมแรกถุงแรกก็คุ้มซะขนาดนี้
โอ้โห อันนี้ไม่ อันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าอีกรสรสชาติหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ซ้ำไม่ซ้ำถือว่าได้อยู่โกเคอรี่เอามา
อ่าอันนี้ไปเหมือนเหมือนกัน
เฮ้ยนี่อันนี้นะชอบต้องการมีอีกป่ะ
อันนี้โอ้
บาสบอมอีกแล้วเอ้ยรู้สึกคุ้นแล้วว่ะ
เซตเดียวกันเว้ย
อันนี้น่าจะ
เฮ้ยนี่เรา
ไอ้ คล้ายๆกัน
คุ้นๆแล้วว่ะ
เซตเดียวกันนะ
เฮ้ยนี่สงสัยเราจะได้ครบมั้งเนี่ย
อืม ชอบอันเนี้ยหนุ่มๆ
อ่ะไป
นี่เราแยกกันมาทำสามสามคลิปได้เลยเนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
หนุ่มๆ
นี่อ่ะไป
หนุ่มๆอ่า
โอ้โห เฮ้ย
เซตเป้า
รู้สึก รู้สึกแปลกๆแล้ว
เซตตะเกียบ
เหมือนนะ
เหมือนละ เริ่มเหมือนละ
เป๊ะเลยว่ะ
แต่เหลือแต่สุ่มแล้วไง
เฮ้ยแต่ลายไม่เหมือนกันนะลายนี้ลายไม่เหมือนกัน
ลายเขาให้มาไม่เหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้ดี
อันนี้ไม่เหมือน
อันนี้นะครับ Kingdom Hearts นะครับ
เฮ้ย อันนี้ของดี
อ่าไม่เหมือน
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ยคิตตี้อ่ะ
อันนี้ซ้ำ
โอ้ยนี่มันเป็นรถบัสในโตโตโร่ไง
ใช
ใช่
เฮ้ยดี่อ่ะพี่บอลชอบ
คล้ายๆว่าน่าจะเหมือนกันนะ
อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดแล้วโตโตโร่นะ
เหมือนกันปะ
สตูดิโอ
อันนี้เหมือน อันนี้เซตนี้เหมือน
โอ้นี่เป็นคิตตี้เหรอน่ารักจังเลย
เซตนี้เหมือนกันเลย
อันนี้โอ้อันนี้มากันเป๊ะเลยครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เราเจอกันเป๊ะครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเลย
ครับเดี๋ยวเอาบาตอนนะครับเป๊ะครับ
อ่ะเหมือนกันเลย
เออโบปี๊บเหมือนกันเลย
เหมือนกันปะ
เออเหมือนกันครับ
แต่เสื้อลายไม่เหมือน เหมือนกันแค่เป็นสีขาว
ขอขอโทษนะ
เป็นสีขาวลายลายตามนี้เลยเนี่ยอ่ะให้ดูตามนี้
โอเคแล้วก็เสื้อเหมือนเดิมครับ
โอ
สีขาว
้
เกียวโต นะครับราคา
ปากกองที่เลยไปเดี๋ยวหาว่าเราโกหก
มาต่อ
ไปต่อเลยถุงที่สามเหมือนกันจะได้กองกองก็จะได้เทถุงที่ถุงแรกมารวมกัน
คล้ายกันนะ
เฮ้ย ต่างมาเลย
มา โอ้โห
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 เฮ้ย คุณคุ้นว่ะ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยจริงๆนะ
นี่เรารียูสถุงเมื่อกี้มาเปล่าวะ พี่โบ
อย่าหาว่ารียูส
เป๊ะ
เหมือนกันเลย
เป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เป๊ะ
อ่ะเซตนี้เหมือนกันให้มาสาม
เฮ้ย คุณคุ้นว่ะ ให้มาสามอันเหมือนกัน สงสัยเราได้แตกไปอีกสองคลิปสามคลิปจากถุงนี้แล้วมั้งเนี่ย
คิตตี้เหมือนกัน
เอ้ยนี่นี่นี่มีอาร์ตอนด้วยอาร์ตอน
อันไหนแตกต่างอ่ะอันนี้ไม่
อ่า
เฮ้ย
แตกต่างหน่อย
รถก็รถก็มีอ่ะ
รถเหมือนกัน
เอาตอนแตกต่าง
อ่าพวงกุญแจอะไรเดี๋ยวแตกต่างเรามาดู อ่าโอ้โหนี่ตะเกียบเดี๋ยวเราเอามาใช้ในที่บ้าน
อ๋อมี paint กับไม่มี paint เหรอ
เออดี
บ้าน่ะ
นี่ อ่ะตะเกียบอ่ะ
เหมือนกัน
เฮ้ยบอลมีไม่เหมือนเว้ย
อะไร
เสื้อเหรอ เอ้ย
เฮ้ยรถ
อ๋อ รถอีกแบบหนึ่ง
ไหนดูดิ อ๋อรถจากไอ
คาบูม
เรื่องใช่ จากเรื่อง Toy Story สี่ไง
เนาะ
อืม Toy Story ค่ะ ที่มันเป็นของเล่นเหมือนกันตัวนี้
อันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
นี้เหมือนกัน
อ่ะ
เหมือนกัน แล้วก็เข็มกลัดสามอัน
แต่นี่ไม่เหมือนบอล
อ่า
เฮ้ย โบปี๊บจากภาคใหม่ล่าสุดนี่ชุดเขา
อ๋อ <laughs> เป็น
ของดี อันนี้
ชุดแบบธรรมะทแมงหน่อย
ใช่
น่าจะแค่ถอดกระโปรงออก
ชุดแรกนี่แบบ เรียบร้อย อันนี้หลังนี่ไงแบบว่าน้องน้องออกเดินทางแล้วไง
เออ
อืมแล้วก็ต้องแบบทำแมทแมน
เดี๋ยวพี่โบบอกเอ้ยเอามาแบบเอามารียูสแล้ววนมาซื้อสามถุงเปล่านี่โชว์ให้ดูเลย ไปเดเสื้อสามกระบอกอ่ะไปนี่เสื้อสามกระบอก
เหมือนกันเนี่ยพี่บอลเทมามา อีกอันนึงเลย
เทเลยเทเลย
อืม
เอ้ย
อืม
เอา
อืม ก็ประมาณนี้
คือวันหลังเราซื้อถุงสุ่มเราซื้อแค่ถุงสองถุงพอนะ
เฮ้ย แต่คุ้มนะพี่โบ
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ซื้อหนึ่งถุงนี่คือแบบโคตรว้าวโคตรแบบดีอ่ะ
happy มากเลยนะ
เออแต่แต่ไม่ก็จำไว้นะครับถ้าญี่ปุ่นถ้าร้านไหนขายถุงสุ่มเนี่ยแนะนำ
ซื้อสักอันหนึ่ง
ซื้อแค่เดียวพอ
กูหลินหลินเกาะตัวนี้แล้วอ่ะ
จาก จากประสบการณ์ที่เราซื้อถุงสุ่มที่ญี่ปุ่นมาหลายถุงแล้วพบว่าพอเราไปเหมาสามถุงสี่ถุงปุ๊บสินค้าจะคล้ายๆกันหมดเลยอย่างเช่นโคนัน
เดี๋ยวเรา
วันพีซ ถุงสุ่มทุกยี่ห้อ
แนะนำถ้าเกิดไม่ได้อะไรมากลุ้นแบบว่ากรุบกริบถุงเดียวพอ
วันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันอย่าลืม ห้าพัน ไลค์แล้วเดี๋ยวมาเปิดอีกรอบนึงให้ฟังว่าข้างในมีอะไรบ้างสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย